นี่ก็อาการคล้ายๆกับคนเมื่อวาน ก็ทุรนทุรายเหมือนกันแต่พอได้ฟังคำพระศาสดาปุ๊บเนี่ย ก็สงบลงเยอะมาก นะ อาการจะเปลี่ยนไปเลย ของโยมว่าไงนะ
กราบนมัสการอาจารย์นะคะ เรียนถามต่อจากคุณผู้หญิงเมื่อกี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจิตสุดท้ายแล้วเราตั้งจิตมั่น แต่ว่าในอดีต เราก็ไม่ทราบว่าในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติเนี่ยเราได้สร้างเวรสร้างกรรมไว้ แล้วก็ ไม่ทราบว่าเราได้หมดกรรมหรือยัง แต่ถ้าเกิดจิตสุดท้ายเราตั้งมั่น อย่างเงี้ยค่ะ อานาปานสติอย่างเงี้ย แล้วเราจะหลุดพ้นหรือเปล่าคะ หรือว่าเรายังต้องไปวนเวียนอยู่กับวัฏสงสาร ค่ะ
นี่ศรัทธาผู้เจ้ายังไม่พอเนี่ยผู้เจ้าบอกขนาดนี้ยังสงสัยเอ๊ะผู้เจ้าพูดจริงเปล่า เนี่ย มันจะมีความเคลือบแคลงสงสัยธรรมดา ว่า โยมยังไม่รู้เหตุปัจจัยที่ผู้เจ้าเคยอธิบายอะไรต่ออะไรไว้นะ ก็ต้องไปเสพคบให้มากฟังให้มากอ่านให้มากบางทีผู้เจ้าตรัสง่ายๆเนี่ย เราก็มองว่าง่ายเกินไปเฮ้ยมันจะได้ล่ะ คิดแบบปุถุชนไง นะ
พอดีเพื่อนเพิ่งมาค่ะพระอาจารย์คะเพิ่งพาเพื่อนมาค่ะ
อ๋อ
เพิ่งมา
ธรรมดา คือผู้เจ้าไม่มีพลาดเรื่องคำพูดนี่ นะ เพราะว่าผักคุณะนี่ก็ไม่ได้อะไรเลยมาก่อน ยังไม่รู้หรอกทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยเคยทำกรรมมามากมายแล้วทั้งนั้น เคยเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยกันมาแล้วทั้งนั้น ก็ทำกรรมกันมาทั้งนั้นนะ พระอรหันต์ทั้งหลายเขาก็มาจากปุถุชน นะ ก็คนไม่ดีมาก่อนทั้งนั้นนะถึงจะมาเป็นคนดี ที่เป็นอริยะ นะ เราต้องรู้จักว่ากรรมคืออะไรวิธีดับกรรมคืออะไร ก็คิดแบบคนทั่วๆไปอ่ะเอ๊ะมันจะไปล้างได้ยังไงอะไรต่ออะไรไม่ได้เกี่ยวกับการล้าง กรรมก็คือระบบของขันธ์ห้าเพราะยึดขันธ์ห้าจึงมีกรรมถ้าไม่ยึดขันธ์ห้ากรรมไม่มี ระบบของกรรมไม่มี ถ้าโยมไม่เคยอ่านหนังสือแก้กรรมเนี่ยโยมคิดไม่ออกหรอกตรงเนี้ย นะแต่อาตมาอธิบายไว้หลายรอบหลายคราวแล้วเนี่ยต้องไปฟัง ซีดีเก่าๆนะ
พอดีว่าพระอาจารย์ออกรายการมันมีโหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึ
จะเรียนถามว่าแอปพลิเคชันที่โหลดมาเนี่ยมันสามารถฟังได้เท่ากับหนังสือทุกเล่มของพระอาจารย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง มีทั้ง DVD MP3 มีทั้งหนังสือ มีทั้งถ่ายทอดสดมีครบหมดนะ แล้วมันก็ฟังบ่อยๆนะ สิ้นกรรมได้ด้วยคำของตถาคตนะ พิธีกรรมอย่างอื่นไม่เกิดประโยชน์อะไรมันเป็นของสำนักพราหมณ์เราอื่นเป็นของคนบอดไร้จักษุพระเจ้าบอกไม่เกิดประโยชน์ เราก็บอดเขาก็บอดพระเจ้าบอกตาบอดจุงตาบอด นะ บอดก็เดินตามคนตาบอดไปตกโขงตกเหวตกลมกันไปหมดเลย นี่คือ ศรัทธาสัมปทาโยมต้องมีในสัมมาสัมพุทธะว่าศาสดาโยมเนี่ยเก่งจริงรู้จริง ไม่งั้นโยมก็จะไม่เข้าไปเสพคบ และโยมก็จะไปวิ่งเสพคบ คำสอนคนนั้นบ้างคนนี้บ้างจะแกว่งไปเรื่อย พระเจ้าบอกพวกนี้จิตเบาเหมือนปุยนุ่น นะไม่อย่างลงมั่น โสดาบันนี่เขาอย่างลงมั่นเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนทั้งสี่ทิศชั้นใด นั่นจิตโสดาบัน ต่ำกว่าโสดาบันนี่แกว่ง ฟังโน่นฟังนี่ฟังไปหมด ไม่รู้ว่าคำของใครควรฟัง องค์ความรู้ในโลกเนี้ย นะวิ่งหากันไปทั่วเลยแต่ไม่รู้ว่าองค์ความรู้ใดที่เป็นไปพร้อมเพื่อ อมตะธรรมความไม่ตายนะ เนี่ย ต้องแยกแยะ ถ้าแยกแยะได้ศรัทธาพอปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเราจะต้องฟังแต่คำพระศาสดาเท่านั้น และคำพระศาสดาเนี่ยฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเองไปเรื่อยๆไม่ต้องรอใครมาอธิบาย อยู่ที่เราเสพคบมากหรือเปล่า เพราะคำพุทธเจ้าจะมีคำตอบอยู่ในกันและกันเสร็จเลยในคำของพระองค์ เป็นคนเดียวในโลกที่ทำคำพูดแบบนี้ได้ พุทธเจ้าอธิบายไว้หมด